สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในป่านะครับเนาะ หลังโรงงานเก่านะครับไดซินนะครับ ครับนี่นะครับ ยามฝ่าสางนะครับ แบบนี้นะครับบรรยากาศลังดีเลยนะครับ ครับ ได้ของมาเฮ็ดกินมาเนี่ยมีอย่างแน่นอนเนี่ยแวะตลาด ไข่หมู ไข่หลังหมูนะครับโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวย่างให้เบิ้งนะครับหอมๆเลยเนี่ย นี่ก็มัน ติดมันบ่นี่แม่นบ่ เนื้อติดมันนะครับ หมักย่างดีๆเลยนะครับ ข้าวคั่ว พริกผงเผ็ดๆเลยนะพริกผง ข้าวคั่วนะครับ ผงชูรสนะครับโอเคนะครับ หมกแตงกับหัวผักซี นี่ใบแคบพูนะครับ อย่างอีกนะอันนี้ แม่นพี่น้องเอ้ย พี่คักแท้บัดเดี๋ยวเป็นเนื้อมาซอยจูพร้อม โอ้ จักบาทเนาะนี่ โอ้ ซอยเลยเนี่ยซอยกินเลยนะไม่ต้องก่อยเลยเนี่ย นี่โอ้ยเนื้อมีตับ30 กีบกดย่างดีนี่30 กีบนะ สุดยอดนะครับ เอาเดี๋ยว ไปเบิ่งอีกหน่อยนะครับ กินทั่วดินมันๆไปก่อน เอา บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเนาะออกอู่มานะครับ มันม้วนคือเก่าแล้วนะยางหอมๆเบิ่งนะครับ
อย่างนะ
อีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ ไอ้เสียตะนะครับทหารตะนะครับนะจัดการเลย
บาทชิ้นเนี่ย
เอาซอยจูเด้อตัวนี้ นี่เนื้อนะครับ นะครับ
เนี่ย ไม่เคยซอยซ้ำแหม
เดี๋ยว จะได้ก่อไฟเห็ดคนหนึ่ง
สีมันซอยจังไหนวะ
เอาตามลายไหม ตามลาย ลายตัดอะ ลายตัด
เอาใหญ่เอาน้อย
เอาพองามๆแบนๆงามๆไหม
หั่นกลางก่อนหรือหั่นเด
นี่ ครับพอดีทหารยังแบบเดียวเว้ย
เออมันก็ต้อง
นี่
หั่นสินะ
นั่นละ แต่การเจียวผู้ใด เฮ็ดเจียว
นี่มันเนื้อส่วนไหนเนี่ย
เนี่ยสันเพราะว่าไม่ได้ถามเพิ่น นั่นละ
มันคือไงท่านน่ะ
พอดีกำลังงาม ครับ ทีมงานคือเก่าแล้วนะนี่พี่นานะครับนะ
ครับสวัสดีครับผม
<laughs> คือเก่าแล้ว <laughs> ง่ายๆนะครับมื้อนี้
เอายังไงพี่น้อง ไม่ยาก
สุดยอด
มันก็เป็นบา
เดี๋ยวย่างหมูอยู่นะมีหมูมีหยังพร้อมย่างนะครับหอมๆรอกินน้ำกันแซ่บๆนะพี่น้องเลย
สวัสดีตัว
สุกเกษมอยู่
เฮ้ยมันอันนี้มันจะหยาบวะเอาลาย
แน่
ตัดไหมลายเนี่ย
เจ้าได้บอกผมอะไรนี่ไหม
บ่เบิ้งลายเนื้ออันนี้มันหยาบ นะครับต้องเบิ้งลายเนื้อนะครับเวลาเฮ็ดหยังนะครับคันย่างเอาลายนี้ได้อยู่ครับมันจะอ่อน คันกินดิบเอาอีกลายหนึ่งครับ
แม่นบ่ ที่เนาะ
ลายสวนเนื้อนะครับ
อาการมันเป็นยังไง
ไม่ อาการเป็นไงวะ
เดี๋ยวพี่น้องปองไป
เดี๋ยวให้น้องมันเข้ามาไหม แต่งตัวดีๆแต่งตัวดี
มา
มา
นะครับ
หล่นมาหล่น
ไม่หักแพงกันนะครับเนาะ
นี่มีน้องมานำครับผู้หนึงเนี่ย
บ่าวนนท์ครับบ่าวนนท์กำแพงครับ
น้องปองไป
บ่าวนนท์กำแพงเพชรนะครับ ครับ
เอานั่งเลยนั่งเลย
คนกำแพงนะครับนะ
เฮ้ยไปเร็วพญานาคเขียวมาเนี่ย
อะไร โอ้ตายแล้ว เอาลุย
ไอ้นะครับไอ้น่ะไอ้น่ะ ไอ้น่ะ
โอ้ไอ้น่ะเขาเห็นแล้วไอ้น่ะ
อันนี้ตับบ่เนี่ยพี่บี
ตับ เลย
เอาส่งเกียวไหม
สูงไหมมานั่งรถ
มา
มาแล้วเฮา
เอา ไปเกี่ยว
เดี๋ยวส่งเกียวก่อน
เอาเลยพี่
นนมา
เดี๋ยวผักเอาไปล้างไหม
ชิลิวบ่เนี่ย
นั่นละ
ชิลิวนี่หั่นจังไหนไม่ต้องหั่นหรอกวะนี่
เฮ็ดให้มันเป็นแบบพอกินได้ไหมผ่าขี้ริ้วพันตับอ่ะ
นี่ มันมาเป็นเส้นแล้วไหม
นั่นมา นั่ง
เห็นในนั่น
เอาแล้วพอแล้วไม่ต้องเฮ็ดดอก
มันก็มาเป็นเส้นหรอมันไม่ต้อง
ถ้าก็ตัดออกก็ได้
นี่เขาก็ตัดเอาก็ได้วะเนี่ย
ตัดเลยตัดเลย
ตอนนี้กินน่ะ
อะไรอะไร อะไรที่พูดอะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ฮะ
อะไร
ตัดเลย
ไอ้เนี่ยพูดอะไรเนี่ย
ตัดเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เนี่ย
ถ่ายรูป
มึงก็กลัวไม่ได้เข่ากล้องกันเนี่ย เบียดกันอยู่นั่นแหละ
นี่น้องปองไป
เดี๋ยวกูหันแล้วกูยอกนี่หรอก
อะไรเนี่ย
บียังนี่บี
ไข่หลังพี่อันนั้นไข่หลัง
อันนั้นนะใครหลังแต่ของเขาใครเขา
ก้อยกินไงเฮ้ย
ย่าง
ใครยัง
มีเตาถ่านไหมเนี่ยน้ำหมู
ย่างบ่ หมูดินี่มันเป็นเนื้อดิ
หมู
ต้องย่างอย่างเดียวดินี่
อันนั้นหมูไปเลยอันนี้เนี่ยในเคียงเนี่ย
ผ่านไม่มี
เอาใส่นี่บ่
เส้นนั่นละ
อันนั้นมันดังไหนบ่ติดบ่ไฟ
ตรงลิ้นแล้วจังหวะ
ตรง
เราก็หาปืนมาดิ
จังดีแล้ว
หาฟืนเอาฟืนละไป
เตะ
เดี๋ยว ติดเตาจักหน่อย
จ่าไม่อยู่
เดี๋ยวพี่น้องมึงติดเตาจังหน่อยก่อนมัน
คนเดียวเหตุการณ์ปกติครับ
โอ้หายากแต่ว่า หายากหายากครับ
ใครมาวะ
กินหอยเด้อ
โอ้มีน้องมาผู้หนึงมัน เฮ็ด
เอาจิ
จังไหนบูมันย่านเมียบ่หรือมันจังไหนย่าน
เดี๋ยวบอกไป
บ้าจี
กินเนื้อเอากันก็เนี่ย แซ่บๆเนี่ย พูดเลย
เฮ็ดหน้าตาคือจังไหนบุ
หญ้าก็หกหกพี่ ว่าลมไปยักผู้ใดเอาไปอีกครึ่งนึงพุ่นน่ะ มาเบิ่งเอาเนี่ย
เออ
เอาเฮ็ดเจ้าเอาสิ
เฮ็ดเจ้าเจ้าบ่
ขมๆเด้อแซ่บๆบ่มีน้ำปลาเด้อ
หมูได้บ่ที่เนี่ย หมูได้บ่ที่เนี่ย
ของกลมเลยบ่หมูดิเนี่ย
หมูเดี๋ยวย่างเอา
ย่างมันนี้นะ
เออ มักย่าง
ไปดังไฟก่อน
มักเป็นบ่ล่ะตัวมักเป็นวะ
มักจังได
อะไร
ใจใส่สูตรเด้
บ่มีซอสบ่มีหยังเด้
ไม่เมีย
ผงชูรสซื่อๆนี่แหละ
มีแซ่บเลยสูตรเลย
เอาย่างเกลือย่างหยังก็แซ่บหรือว่าคือผู้เฒ่าแต่
ไม่รู้
มีเกียร์หรือ
เก่าเนาะ
เรื่องพี่
ฮะ
ปกติ
ลอง
โม
ถ้ามันโดนนะ
ร้านป้าป้ามึงมีอะไรบ้างงัดออกมาดิ
เจ๊
เอาผักไปล้างหน่อยเนี่ยหอมผักชี
โมปะ
เลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาไอ้เหี้ย
ยก
เดี๋ยวผมเกี่ยวกันเนาะ
เอาจัดการเลยพี่
อุ้ยไออุ้ยไออุ้ยไอ
โอ้ย
เต็มโพด
แซบ แซบ
อืม
เฮียแล้วกี่แล้วกี่ให้
นะฮะโอ้
อืม
เฮียเฮียกับเฮียอะไรเราแล้วเฮีย
เออ
หมูแล้วกินดิบๆไม่ได้เลยพี่
โอ้ยหมูมันอันตราย
เออมากินดิบดิหมูน่ะ
ไม่บอกเอาเนื้อมาหมดวะ
กินดิบบ่ได้พี่น้องหมูนั่นต้องเอาไปย่างก่อน
เมาแล้วมันก็ยากนะไฟอะ
เออเอาไปย่างก่อนจะค่อยมาอันนี้จะค่อยมา กินน้ำกัน
เบาเบาพอ
น้ำลายแตกกับตากล้องกับน้ำลายแตกเพราะตากล้องไง
เพียก็เมีย
เกียยากแต่ว่า
เป็นไร ไปรับมาไปรับมาไปเดี๋ยวยังไม่อยากต่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง
เออ โอ้จริงแล้ว
เอาเลยเนาะเฮาเนาะ
พี่น้องปองไป
พี่น้องปองไปคือว่าละ น้องมีน้องมานะครับผมอยู่กำแพง
แพงนะครับนะ
มาเล่นน้ำกัน
นี่อากาศ ลูกทุ่งนะครับ บ้านเฮาคือเก่า
นะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวผมไปหาเตาหาปืนมาก่อน
เอาไป เดี๋ยวติดเต่าติดยังย่างหมูย่างยังโอ้แซ่บๆเลยนะครับ
เดี๋ยวก็เมียรู้เรื่อง
จะคอยรอเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
เอา
ครับผม
จะไปกลับก่อน
ปรุงแก้วก่อนปรุงหยังก่อน
เปิดไฟ
เอาลงหลายๆเลยนะเฮาเนาะ
ผมอำล้ำเลยเหรอพี่ บ่ได้น้ำปลามาเนาะ
ต้องใช้แล้ว
แต่ดีอย่างเดียวเลยเบิดขวดเลยก็ได้ คนไปล้างผักคือโดดเลยแล้วน้ำลายแตกแล้วดิ น้อยนะวะ
เอาเลยจัดเลย
หาขี้เหลวพันตับ
เดี๋ยวเอาแนวนัวใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ยังไม่ใส่ดิ
จัดจังซี่แล้ว
อดบ่ไหวแล้ว
จัดหมูเลยบ่บี เดี๋ยวนะ
หมูนี่ย่างเอา
โคเล่โคเล่นี่เออ ส่งๆนะแมนแมน
เจ้าขวางหน่อยนะคือแดงแท้ โอ้
เป็นยังไง คือบ่
ผักเลยเหรอท่าน
นี่แนวนี่เฮา
โอ้อย่างคักเลยกับเขืออ่อน
เนี่ย
พริกพร้อมนะ พริกขี้หนูสวนนะ
มึงพี่น้อง
ผักบ่
แต่มีน้ำปลาอีกหน่อยเนาะ
จังหวะ เนาะไม่อยากรบกวนเขาหลายเนาะเอาซ้ำนี่พอ
เอาสนิทก่อน
ผักซี มา ครับเดี๋ยวผู้ไปล้างผักอะกำลังไปล้างนะครับหอมผักซีมีหยังนะครับ บรรยากาศนะครับ
ทานปะ
ทานเดี๋ยวโม่ไปหาอยู่ไปหา
บ่มีเหรอเบิ่งเหรอบ่มีเลย
เอาไม้ผลิตอ่ะจุดเลย
พูดแล้วโรงงานเฮาหมดแล้ว
ล้างผักหั่นผักใส่อันนั้นเนี่ย ไอ้ทหารตะ
สักครู่สักครู่พี่สักครู่
ทหารก็มาเรียนน้ำนะครับ นี่
ทหารไม่ได้มาเล่นเลย
แต่บ่ค่อยได้อยู่โรงครัวซั่นว่ะ อยู่แต่เขาเว้นอย่างเดียวว่ะ
โดนเถื่อมาเห็ดฝึกฝึกฝึกคู่ฝึกคู่ฝึก
ครูฝึกนะครับนะ
พอบ่ต้นหนึงครับต้น
พอน่าเฮ็ดเอาใส่แก้วนะ สุดยอด นั่น ครับ เอามาพี่มา ฮะ หลังก็ได้ แนวไอ้นี่นะ
จุว่าซั่น หมูไอ้หมูมื้อนี้
หาทาน
ผู้นั้นขางัวไว้ในป่าน่ะสุกไว้ไปเบิ่งเอานะ
ผมเรียกทานไม่เป็น
เลือกทานไม่เป็น เดี๋ยวพี่ไปเลือกให้ก็ได้
น้ำลายแตก เนี่ย หอมผักชีใส่ลงไปนะครับ ทหารจัดการเลย
อันนี้มันหลุลงเลยเนาะ
เออนั่นละ ใส่แงกแงกแงกนะ
ดังไห้โอ้ยดังไฟไหม
นั่นเต่ามาแล้วครับดังไฟเลยวะเนี่ยย่างเนื้อนะ ย่างหมู จัดการง่ายๆนะครับเป็นกันเองนะครับมื้อนี้ สุดยอดนะครับ
ดังยากเดี๋ยวไฟแจ๊กอะ
เสียงฟังเสียงนกฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้องนะครับเสียงนกกาฮ้องนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับเนาะ อยู่ต้นโพนะครับเนาะตอนนี้ หลังโรงงานเก่าผมนะครับ
มุน
สุดยอด
นั่นมุน
อย่างเงี้ย
ในโรงงานเก่า
นี่ อยู่ข้างเออ
เนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยเอาตั้ง มูลจิกออกนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตับหวานมากัน โอ้ย ขาดบ่ได้วะ
2,000
2,000
2,000นี้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวยังไง
เอาอีกแม่เอาอีกแม่
เบานะ อ๋อ เรื่องหนัก
ใส่เขียงไหม นี่ของแท้ ปันเลย
เอาเงี้ย
กินไง
มาจากไหนอีก
ทหาร
ลูกมาไกลน้ำ
ครับนี่
เอา
ทหารบ้านศึก
ที่ไหน เออที่ไหน
จัดให้ได้ปะกินไงครับ
เอาเนี่ยผม
ว่าดีปากว่าดีคำ
เอาเลยตักปลาผสมมาเลย
ว่า เนี่ยพี่น้องเอ้ย เมี่ยงคำอ่ะ
ขอเมียมาเลย
สุดยอดอำลำ
อยากไปกินไข่ปลาอยู่บ้าน มันมีทานตอนนี้ไปเลย มีทาน ทานโม่ทานใส่ทานเอาเศษมาก็ได้ทานอะไรทาน ทานไม่อยู่ก็ได้
กำลังดังไฟครับติดเตา ครับ นี่ครับพี่ไอ้พี่พี่ครับ โคก พี่โยนะครับพี่โยโจ้ตึมๆนะรู้จักไหม ยอดครับสังสรรค์วันธรรมดานะครับวันหยุดนะครับวันนี้ มันม่วนนะครับ นับถอยหลังใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วครับนะดูแลสุขภาพตัวเองครับจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่อย่างนะครับเนาะอย่าลืมดูแลตัวของครับ
อะไรนี่วะ
ยังไม่ถึงว่าท่าน เขาถามท่าเต้นวันนั้นอยู่ไหนยังไม่ถึงว่าท่าน
ดังไฟใส่เวลาก็เจอติดแล้ว
ตายอยู่
เดี๋ยวแบบเป็นยังพี่ เอาไหมนะเอาคือบอกเก็บขึ้น
นี่ละติดไฟเรียบร้อยนะครับ
เขามันเอาไปดังไฟ
เอาแล้ว
พี่ออกมาจากไหน
วางอยู่แถว
เดี๋ยวน้ำมูอย่าเพิ่งเททันน้ำมูวางอยู่แถวนี้ไง
ติดไฟเรียบร้อย ลุยเลย
ทานก็มีแต่ผง เยอะครับ เขาไปก็มีแต่เทาเยอะเปล่าสิ
เอาลุยลุยเบิ้งไอ้คำนะพี่ ลุยเบิ้งไอ้คำเนี่ย
เอากันเอากัน เดี๋ยว
ทหาร หันตอนไงครับเด็กกลุ่มปากไว้บุละ <laughs> เอาจะเถียงกันเนอะดังไป <laughs> ตายแล้ว <laughs> มีมุกให้เล่นเรื่อยๆนะครับสองคนนี้นะครับ
ลุกรอด
กินเหล้าน้ำกันสองคนเลยนั่งอ้อมแอมแอมบอกกันวาสนาหยอดมุกกันเรื่อยเด้อ ยอด
กำลังเบิร์ยางอยู่เป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
หมักหมูเนี่ยหมักหมู
มักอะไรแล้วก็ไม่ได้มักอ่ะ
เอาผงชูรสเฉยๆก็ได้ เอาผงชูรสซื้อ กับเรา
ไปปรุงเยอะได้ไหม
เนี่ยนี่ไงผงชูรสเราอะ
น้ำโมไม่มีฐานก้อนเหรอใช่พี่
เอาโม
จะดับ
โม โม
นั่นน่ะ
บอกมันนะ
40 บาท หมดเลยเนี่ย
ผงชูรสหมักก็คือ นี่น้ำเปล่าวะ น้ำเปล่า
แซ่บป่ะพี่
ตื่นยังไง
มีเกลือมีหยังใส่บ่ซะนะ
เกลือบ่
ยอดครับ โตลมหนาวไปพร้อมนะครับเนาะโอ้บรรยากาศลังเข้ามาเลยครับเย็น
ลมหนาวเถอะเงินแตกว่า
สบาย
ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ลอยนะครับ นี่ เบิ่งยางหอมๆไปเลยนะ ไปเบิ่งตอนสุกตัวไปเนี่ยโอ้ยเหลียงอำลำเลยล่ะปะเนี่ย
จังไม่เคยเห็นมันเนาะ
<laughs> บรรยากาศนะครับ ภูมิปัญญาบ้านเขานะครับนะง่ายๆนะครับโตลมหนาวนะครับได้กินควันสิโอ้ยคิดฮอดบ้านฮักพุ่นนะ กับทีมงานพุ่นนะบรรยากาศง่ายๆนะครับนะ <laughs> สุดยอดนะครับ หอมๆเลย ย่างหมูนะครับ บ่เป็นตาแซ่บจะเป็นตาหยังกันเถอะ
ดูปะล่ะ
โอ้โห สุกคักๆ
เปื่อยละ
เอาเดี๋ยวรอเบิ่งตอนสุกนะครับ
รอคิวครับผม คิวที่เท่าไหร่ยื่นใบมาเลย
ย่างแบบ หั่นเรียบร้อยนะครับเนาะอ้ายเพิ่นหั่นไว้นะครับย่านบ่สุกนะครับย่านบ่ได้กินง่ายบ่ง่ายซะ
โอเค ทันหน่อยทันหน่อย
ยอดครับ กินหอมมันเลยเด้
รอคิวปีก้าปีก้านะ โอเคนะ
น้ำสดรสน้อยนึงก็
คิวที่ 72รับยาที่ช่อง3
คักเลยแหละนะครับ โอ้โห
เสียง
เหลียงดีครับพี่น้องเอ้ย
นี่
อ๋อ
เสียงในตำนานตัวนี้
สุดยอดนะครับ อ๋อ เบิ่งไกลๆพี่น้อง อ๋อเหลียงหอมย่างดีเลยเนาะ งานเนี่ย เบิ่งเหลียงบอบนะ สุดยอดครับเดี๋ยวหั่นค่อยกินน้ำกันเนี่ยแซ่บๆพี่น้อง
เป็นวันหน้าว่าแมน ไหนแล้ว
เฮ้ยเยอะเก่งพี่ ตัวเจ้าไปเจ้า
น้ำปลาป่ะ
โค
น้ำ โอเค
เจ้านะครับ
สองอันนั้นนะ
นี่ยังก่อน
สองอันไม่ใช่อันเดียว
น้ำปลาเกลือ
เอาเฮ้ย
นี่ยังสองอัน
ดู ตัดต้นกล้วยไปไหน ตัดต้นกล้วยมาไป เอาหาไม้มาปัก เงินเสียบดิ มาป่าดิที่นี่
เบิ่งมันหน่อยพี่น้อง เลยเนาะ ลมหนาวพัดมาเย็นๆโอ้เขาก็บรรยากาศที่ย่างเนื้อแบบ
ลมหนาวมาพัดมาเย็นๆเบิ่งมันหน่อยพี่น้อง
โอ้ คัก
ปั้นกูนี่ย่อย
นะครับ
น้องเราจะได้เงี้ยแต่งมากัน
สุดยอดครับ โอ้เจ้าจะมานั่งพิงไฟแม่เหงื่อแตกอะ พอมานั่งพิงไฟจนเหงื่อแตกเว้ย
จึงเงือกว่า
ลมหนาวบันนี้แม่ เย็นครับบรรยากาศนะครับนวนครเขานี่แหละครับเย็นครับอยู่ต้นโพนะครับ
เอาไง อุณหภูมิ19 องศา
ฟังเสียงพิณบ้านเขานะครับเกี่ยวเขาพุ่นลมหัวไปอยู่ซื้อพุ่นนะครับหญ้าเขียวๆนั่นหมกไว้นะครับนะเดี๋ยวมากินมื้อหลังอีก เหยียบเกียร์ไว้นะครับ บรรยากาศพี่น้องเขานะครับอย่างเนี่ยหอมๆ
เจอกูไป
คัก
เจ็บ ทุกคน เอา มีกล้องยัง
สุดยอดโอ้
มันแตกมันแตก
เอานี่พี่นะกำลังจะเห็ด
ซินจี้ซินจี้ครับ
ย่างกำลังเห็ดน้ำพริกนะครับแจ่วแซ่บ
ชิมกันพี่น้อง
จี้มาหากูอยู่ต้นโพมะ
ในการอยู่
เป็นไงล่ะ สุดยอด มันเปรี้ยวกับขมผสมกันเนี่ยพี่
จัดเลยบ่เป็นหยังหรอก
นั่นละเบิ่งแจ่วเพิ่น
อ่ะชิมเบิ่ง
ที่มันต้นโพมีบ่
ยังไง
ได้
เป็นไงคือบ่
เดี๋ยว
จางก็เอาน้ำปลาใส่เลย
ขาดแต่มะนาว
มะนาวอยู่บ่
มันได้แล้วละ
ก่อน เจ๋วเลยเนี่ย เรื่อย
เบิ่งมันหน่อยใส่
มานี่มานี่
บบ เลยนะ
มานี่มานี่
สุดยอด
เอา มานี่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 
หมูมาแล้วนะครับเนี่ย
เจ้าลีเขาไหนเนี่ย ลีเขาไหน อย่ารู้ มานี่มานี่ คุณสิบเลย ข่อยว่ากล้าบอกนอกไปเฮ็ดอ่ะ มานี่มานี่ก่อนละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่อง พวกความ มานี่
เฮ้ยมึงมานอนได้ไงเนี่ย
เอาพี่จำหัว
ลงต่ำไปอีกนะครับ การรู้สึก โอ้เหลียงดีครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ผู้ที่กำลังเฮ็ดงานอยู่ก็ดีนะครับเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเอา อ๋อนะครับ แต่ก่อนเราขายหมูไอ้ขายข้อหมูย่างอยู่ คุณได้ เดือนละแสนเด้อได้อะครับ
คุณแล้วเดือนละแสน
เงินบ่พอใส่เฮ็ดงานโรงงานดีกว่าซั่น
แปะ
เดือนละแสนจะมาทำงานโรงงานเดือนละหมื่นกว่าไหม
นะครับ เพราะว่าเราปรุงแก้วปรุงหยังน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับหมักเองนะครับเนาะสุดยอดหอม ทานบ่ใส่นะครับประหยัดต้นทุนนะครับ
ไม่ใช่อะไรไม่มีตังค์ซื้อ
เนี่ย <laughs> สุดยอด งานเนี่ย คือคักแท้นะ
เห็นหน่อย
ด่าดิด่าดิ
เห็นหน่อย
ผู้ใดพลาดคลิปนี้ก็
อ้าวเหี้ยเอ้ย
โอ้ คือแบบ
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เสียใจมากเลยนะครับผู้ใดพลาดคลิปนี้นะ สุดยอดนะครับ คลิปบรรยากาศลูกทุ่งบ้านนอกตามวิถีชีวิตของพี่น้องแรงงานของเขานะครับเนาะ
มึงลองไปจีบดิ มึงลองไปจีบดิมึงอ่ะ
โต้ลมหนาวไปพร้อมนะโอ้กับควันแบบผิงไฟมีจักหน่อยนะครับคุณ
แบ่บอกแบ่แบ่
เบิ่งบรรยากาศความม่วนซื่นหัวแซวของ เขานะครับนะบรรยากาศที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีแต่รอยยิ้มนะครับปั่นรอยยิ้มให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ปากเสียนะมึงอ่ะแค่ลงโซเชียลแม่งเลยสัตว์
บ่มีหยังมากมายนะครับเนาะ ปั่นให้พี่น้องไปหัวเราะให้ไปหยังนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้พี่น้อง
ฮะ
ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ
อะไร
ว่างานนี่
ถามดิ
ยานพานเบิดยานนั้นใช่เบิดเดียววะ
ไอ้แม่มึง เลิกที่สาวเท่ายัง
เอ้ยมึงเลือกตีสาวเท่ายัง มันสุกว่ะ ข่อยลงต่ำเลย
มีเมียเท่าต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
กูบอกเอามาซอยมันจะอัน บอกอันนั้นเคนจีได้หั่นเครื่องอีกเนี่ย มันหนาโพด
เดี๋ยวก็ได้แล้วพี่
ไม่ต้องนึกอาย
เดี๋ยวให้เพิ่งเอาลงอีกด้านหนึ่ง
ครับ เอาโชว์ดิ สุดยอดนะครับก่อนจะอำลาพระจากแล้วนะ ย่างเนื้อติดมันนะครับป่าโถ
สิ้นเนี่ยหรือสิ้น
สุดยอด
สำหรับผมเมียงมากนะครับผมเมียงมากนะเว้ยนะ
ลองดูกันก่อน
อำลาพระจากเลย
ฮะ
ขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ
ฮะ
ขอบคุณพี่น้องให้แน่ โอเค
ผมว่าจริง คือว่าไปลิ้นรั่ว
เอา จำลาแล้วดิ
จะว่าจะว่าเด้อ
เอาขออำลาพระจากพี่น้องทุกบูทุกคนนะครับนะเพียงแค่นี้นะครับนะสุดยอดครับความมวลซืนเขาแซวกันทุกบูทุกคนนะครับนะ สุดยอด
จวด
อะไรครับเนี่ย
ยอด